ฮัลโหล what's up man นะครับก็ขอกราบสวีดัสคุณผู้ชมทุกท่านเลยนะครับก็อยู่ผมรายการ RAP'TUM Gamer เช่นเคย โอเย่นะครับวันนี้เกม Minecraft นั่นเองนะฮะกับการโปรโมทเซิร์ฟ Minecraft นั่นเองนะฮะวันนี้เราก็อยู่กับเซิร์ฟแนว Arma สามนั่นเองนะครับเย้โอเควันนี้เราก็อยู่กันภายในเซิร์ฟเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับอ่าหลังจากที่ดาวน์โหลดนะฮะดาวน์โหลดตัวเกมได้ที่เว็บเลยนะเดี๋ยวจะทิ้งลิงก์ไว้ใต้ description เลยนะครับก็อย่าลืมไปดาวน์โหลดกันด้วยนะฮะแล้วก็สมัครกันได้ที่หน้าเว็บเลยนะครับโอเคครับเมื่อเราอ่าเข้ามาครั้งแรกนะครับจุดเกิด spawn ก็จะอยู่ตรงนี้เลยนะครับแล้วก็เดินออกมานะครับแล้วก็เดินมาที่ เอ็น พี ซี Free Item ตรงนี้นะครับแล้วก็รับได้ทุกหนึ่งครั้งเท่านั้นนะครับส่วนเงินนะครับคำสั่งเอาเงินออกมานะครับก็พิมพ์ตามนี้ตามนี้เลยนะฮะ give money นะแล้วก็จำนวนเงินนะครับอ่าโอเคนะอ่าโอเคผมพิมพ์ให้เรียบร้อยแล้วนะครับแล้วก็จะถอนมาสักอ่า สองหมื่น ให้ดูก่อนนะครับปึ๊บนี่แล้วก็จะได้ตั๋วเงินนะครับโอเคถ้าเราอยากอ่าเก็บล่ะแล้วก็ทำการคลิกขวานะครับมันก็จะเข้ามาอยู่ในตัวเหมือนเดิมนะครับตามนี้เลยโอเคฮะแล้วก็เดินมาดูตรงนี้กันนะครับตรงนี้เป็นกฎนะครับจำเป็นต้องอ่านด้วยนะครับโอ้โหมีกี่ข้อวะเนี่ยตั้งหลายข้อนะครับก็อย่าลืมอ่านกฎด้วยนะฮะจะได้ไม่โดนแบนนะครับตอนนี้ผมก็ได้ของมานะครับก็เป็นน้องของคนนี้นั่นเองนะครับขอบคุณมากๆเลยตอนแรกผมจนมากเลยนะฮะโอเคแล้วก็เดี๋ยวทำการใส่อันนี้ชุดอะไรเนี่ยอ๋อเป็นเสื้อเกราะนะครับอันนี้ก็เป็นหมวกนะครับว้าวโคตรแจ่มนะฮะ นี่โอเคแล้วก็จะมีปืนบาเลตด้วยนะครับ เอ็ม หนึ่งศูนย์เจ็ด นะฮะอันนี้ก็จะเป็นปืนกลหนักนะครับ ไปครับแล้วก็เดินมาดูตรงนี้กันนะครับตรงนี้เป็นอ่าแลกเงินในเกมนะครับเดี๋ยวเราถอดหมวกก่อนนะฮะอันนี้มีแลกเงินในเกมด้วยนะครับแล้วก็ตรงนี้นะมีแลกชุดเกราะเติมนะครับคลิกขวาอ่ะตามนี้เลยนะครับส่วนด้านนี้นะครับก็จะมีตู้ เอ ที เอ็ม อยู่ตรงนี้นะครับอ่าตู้ เอ ที เอ็ม นะถ้าเราจะดูแผนที่นะครับก็ทำการกดตัว เอ็ม นะครับตอนนี้เราอยู่กันที่ตรงนี้เลยนะฮะมันเป็นอ่า safe zone ในตัวเมืองนะครับเดี๋ยวเราไปดูตรงนี้ก่อนนะครับด้านในนี้นี่ขายอะไรเนี่ยขอดูก่อนนะครับมาคลิกขวาที่ เอ็น พี ซี นะครับอ๋อมันคืออะไรวะหมวกหรือเปล่านะครับน่าจะเป็นหมวกมั้งนะฮะอันนี้ผมไม่แน่ใจนะครับทางด้านนี้นะครับก็จะมีสถานีตำรวจนะครับแล้วก็ร้านขายอ่าใบอนุญาตนะครับแล้วก็จุดรับซื้ออะไรวะอะไรสักอย่างนะฮะตรงนี้นะครับเดี๋ยวเราค่อยไปเดินดูนะครับเราไปดูข้างหน้าก่อนนะครับอ่านี่เป็นสถานีตำรวจนะครับอันนี้ร้านขายอะไรวะเดี๋ยวมันขึ้นแผนที่เมื่อกี้นะครับเข้าไปดูก่อนดิ อันนี้ร้านขายใบอนุญาตนะครับว้าวเต็มเลยอันนี้ก็จะมีใบอนุญาตซื้อรถนะครับอ่ะซื้อฮอแล้วก็ซื้อเรือนะครับตามนี้เลยนะแล้วก็ใบอนุญาตซื้อปืนถูกกฎหมายนะครับใบอนุญาตซื้อรถบรรทุกนะครับเราต้องซื้อใบอนุญาตอ่าซื้อปืนก่อนนะครับเออเดี๋ยวเราค่อยมาซื้อนะเพราะว่าเรายังมีเงินไม่พอจริงๆนะฮะ โอเคส่วนด้านนี้นะครับเรามาดูก่อนนะมันคืออะไรด้านนี้ก็จะมีรับซื้อไวน์ทุกชนิดนะครับอ่ามีไวน์ด้วยนะโอเคแล้วก็เดินไปดูที่อื่นกันนะครับไปบ้านตรงนี้นะครับก็จะเป็นอ่าร้านขายอุปกรณ์ต่างๆนะครับมาดูกันว่าจะขายอะไรกันบ้างนะฮะ โอเคก็จะมีแว่นมองกลางคืนนะครับแล้วก็ที่ขุดแล้วก็ที่ซ่อมนะครับอ่าแล้วก็มีอันนี้ด้วยนะใช้สำหรับดำน้ำนะครับโอเคก็ประมาณ สามหมื่น นะโอ้โหแพงมากเลยอ่ะ โอเคเฮ้ยนี่ไงเขาใส่แว่นด้วยนะครับอย่างเจ๋ง บ้านนี้มันขายอะไรวะเดี๋ยวเรามาเดินดูก่อนนะครับ อันนี้เป็นตลาดอ๋อตลาดตลาดนะฮะอันนี้ก็จะมีร่มชูชีพขายด้วยนะครับประมาณ หนึ่งพัน บาทนะฮะอ่ะต่อหนึ่งอันนะฮะก็สำหรับใครที่แบบว่าโดนเครื่องบินยิงตกอะไรประมาณนี้เราก็สามารถโดดร่มได้เลยนะครับถ้าเกิดว่าไม่มีร่มชูชีพนะครับต่อไปเราก็ไปดูร้านขายรถกันนะครับ car shop ก็อยู่ตรงนี้เลยนะฮะเราต้องซื้อตั๋วก่อนนะครับไม่ใช่ดิซื้อใบอนุญาตรถก่อนนะครับก่อนที่จะซื้อรถนะฮะอันนี้เป็นอ่าขายรถบรรทุกนะครับก็ตามนี้เลยนะเอาไว้สำหรับอ่าขนยาอะไรประมาณหรือเปล่านะครับแล้วก็มีรถ เอ ที วี ด้วยนะครับที่ผมสามารถซื้อได้ด้วยนะครับประมาณ เก้าพัน กว่าบาทนะครับแล้วก็รถคันนี้เท่าไหร่เนี่ย หนึ่งหมื่นสามพัน นะครับ ว้าวจัดว่าแจ่มฮะมีรถอันนี้ด้วยนะฮะ สองหมื่น นะครับก็ถือว่าโอเคเลยมอเตอร์ไซค์บิ๊กไบค์นะครับ หนึ่งหมื่นห้าพัน เออน่าซื้อว่ะ แต่เราต้องซื้อใบอนุญาตก่อนนะครับเดี๋ยวเราค่อยไปซื้อนะครับเราเดินมาดูก่อนไงส่วนด้านนู้นนะครับก็จะมีอ่า เฮลิคอปเตอร์นะครับอ่า ร้านขายเฮลิคอปเตอร์นี่ก็จะอยู่ตรงอ่าชายหาดนะครับอ่าท่าเรือท่าเรือเออตรงนี้เลยนะครับก็จะมีจุดขึ้นฮอด้วยก็จะอยู่ตรงนี้เลยนะครับตรงนี้ก็จะขายพวกอ่าเรือสปีดโบ๊ทอะไรประมาณนี้นะฮะนี่ตามนี้เลยนะมีประมาณสามลำนะครับ ก็ต้องมีใบอนุญาตด้วยนะครับอย่างอันนี้ราคาเท่าไหร่เนี่ย สามหมื่นแปดพันห้าร้อย บาทนะครับ เฮลิคอปเตอร์เรามาดูเฮลิคอปเตอร์กันนะครับว้าว สองหมื่นห้าพัน นี่เราน่าจะซื้อได้แล้วแหละนะครับลำนี้นะฮะแค่ลำนี้ลำเดียวนะครับ ส่วนนี้ก็ สี่หมื่นสองพัน นะครับว้า อันนี้ ห้าหมื่นห้าพัน นะครับโอ้โหแพงมากเลยเออยิงทิ้งได้ไหมอืมเออเออ โอ้โหโอ้โหแรงแรง พูดมากจังวะไอ้พวกนี้พูดมากจังวะยิงแม่ง <laughs> ไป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 ก็จะมี เอฟ ซี เฮ้ยฮอใครวะฮอใครวะโอ้โหยิงไม่ทันอืมจะยิงให้ตกเลยนะฮะไม่รู้ว่ายิงในสปาวจะตกหรือเปล่านะครับเดี๋ยวเราไปซื้อใบอนุญาตก่อนนะครับนะเดี๋ยวขอตัดไปซื้อก่อนแล้วกันนะฮะโอเคใบอนุญาตซื้อรถนะครับก็อยู่ประมาณที่ สองพัน นะครับเออถือว่าถูกมากเลยนะฮะโอเคแล้วก็กดมาสัก สองพัน นะครับปึ๊บอ่าแล้วก็ทำการซื้อเลยนะฮะ ชาร์ปโอเคตอนนี้เราก็ได้มาแล้วนะครับเป็นใบอนุญาตนะฮะโอ้โหเดี๋ยวมองอะไรไม่เห็นเลยนะเดี๋ยวเราตัดภาพไปเป็นตอนเช้าแล้วกันนะครับโอเคตอนนี้เราก็ไม่ต้องปรับไปเป็นตอนเช้านะครับเราก็ทำการแค่ใส่หมวกอันนี้เองนะฮะเออผมก็ลืมเลยนะครับมันมีเอฟเฟกต์มองกลางคืนอยู่นะครับ โอเคไปไปตอนนี้เราก็ได้ใบอนุญาตแล้วนะครับเดี๋ยวเราไปซื้อรถกันดีกว่านะฮะเออแล้วก็ที่ขุดด้วยนะครับที่ขุดฮัลโหลฮัลโหลที่ขุดรถอ่ามันต้องไปซื้อตรงไหนอ่ะ อ๋ออ๋อโอเคโอเคครับโอเคก็ดูเหมือนว่าน้องเขาให้มานะครับเออผมก็ลืมเลยนะฮะนี่นี่นี่ที่ขุดนะครับ โอเค ถ้าเราไม่ขุดนะครับรถเราก็อาจจะโดนขโมยไปได้นะฮะอันตรายนะครับตอนนี้เราก็วิ่งมาที่ร้าน car shop เรียบร้อยนะครับอ่ะแล้วก็จะมาดูกันนะว่าคันไหนเท่าไหร่บ้างนะครับอันนี้เป็นรถมินิแวร์ปะสี่ประตูนะครับไม่รู้ว่าแรงหรือเปล่านะครับเราก็ไม่ค่อยอยากซื้อเท่าไหร่นะครับเท่าไหร่เนี่ยหมื่นสามตอนนี้เราเหลือสามหมื่นแปดนะครับสามหมื่นแปดเอาที่มันแรงๆนะฮะก็หมื่นห้านะครับอืมยังไงดีอ่ะ หรือว่ารถจิ๊บดีนะฮะหมื่นสามนะครับก็ถือว่าถูกนะบิ๊กไบค์ก็แรงอยู่ไหมไม่รู้ว่าแรงหรือเปล่านะครับ ผมคิดว่าน่าจะซื้อรถจิ๊บนะฮะหมื่นสามนะครับโอเคตามนี้เลย โอเคตอนนี้เราก็กดเงินมาเรียบร้อยนะครับเสกเงินมาโอเคแล้วก็ทำการซื้อเลยนะฮะรถจิ๊บอ่าตอนนี้เราก็ได้รถมาเรียบร้อยแล้วนะครับโอเคแล้วก็สำหรับใครที่อยากหาเงินนะครับอ่าข้างหน้านี่มีร้านขายอาวุธปืนถูกกฎหมายด้วยเออเดี๋ยวเราไปซื้อไปดูก่อนดีกว่าไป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 ตอนนี้เราก็มาที่ร้านขายปืนเรียบร้อยนะครับก็จะมีอ่าคนขายปืนกลเบานะครับแล้วก็ปืนพกนะครับ ว้าวปืนกลอ่าปืนกลเบานะครับโอ้โหขายเยอะแยะเลยนะครับสามหมื่นหกไอ้บ้าปืนคิดเนี่ยนะสามหมื่นหกโอ้โหถูกสุดนี่เท่าไหร่เนี่ยสามหมื่นสี่ชิบหาย <laughs> ดูปืนพกดีกว่านะครับโอ้โหถูกสุดนี่เท่าไหร่เนี่ยสองหมื่นอือหือสองหมื่นสองหมื่นนะครับแค่เราจะซื้อใบอ่าใบอนุญาตนี่เราก็จะไม่พออยู่แล้วนะครับ โอเคเสียงดังอะไรกันเฮ้ยตอนนี้มันมันไม่สนใจเราเราวางรถได้ไหมเฮ้ยชิบกูไปแล้วไอ้เฮียอย่าขึ้นตามกูไปแล้วโอ้โห จังหวะนี้กูหนีก่อนแล้ว <laughs> ไปแล้วไปแล้วอ่าวิธีการหาเงินนะครับสำหรับอ่าคนเข้ามาครั้งแรกนะครับก็ไปสวนแอปเปิลก่อนเลยนะฮะข้างหน้าหรือเปล่านะครับนี่เลยสวนแอปเปิลนะฮะมาฟาร์มก่อนนะครับแล้วก็นำไปขายได้เลยนี่โอเคตอนนี้เราก็มาถึงแล้วนะครับ อ่ะเดี๋ยวจอดรถตัวนี้ก่อนนะครับเอียดอ่ะชะลอปุ๊บแล้วก็ทำการใช้ที่ขุดนะครับขุดรถเลยปุ๊บอ่าแค่นี้เองนะฮะ มีใครวิ่งตามมาปะเนี่ยไม่มีเนาะไอ้บ้าเอ้ยวิ่งวิ่งตามมาจนได้ <laughs> โอเคตอนนี้เราก็มาเก็บแอปเปิลนะฮะโอ้โห นี่เลยนี่เลยนะครับมันก็จะ drop ไอ้ตรงอ่าพรมขนแกะสีแดงๆตรงนี้นะครับแล้วก็พยายามเดินนะฮะเดินเก็บไปเรื่อยๆนะครับ ไม่รู้ว่าไปขายตรงไหนนะฮะ โอเคครับตอนนี้เราก็ฟาร์มเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับก็นำไปขายที่ไหนวะจำไม่ได้แล้วนะฮะก็ไปถามคนในเซิร์ฟแล้วกันนะครับโอเคเดี๋ยวผมจะพาคุณผู้ชมนะครับไปฟาร์มอ่าโคเคนเอ้ยไม่ใช่ดิเฮโรอีนเออนี่เลยนะฮะอยู่ด้านล่างนะครับเราต้องขับรถมายันนี้เลยนะฮะนี่นี่นี่ตรงนี้เลยนะครับไปเดี๋ยวเราค่อยตัดภาพไปใกล้ๆถึงแล้วกันนะฮะโอเคตอนนี้น้องเขาก็ให้เฮลิคอปเตอร์มาแล้วนะครับไปแล้วก็วางก่อนนะฮะแล้วก็เดี๋ยวผมจะทำการเป็นคนขับนะครับ อ่าโอเคเขาขึ้นมายัง ไหนขอดูก่อนนะครับ โอเคดูเหมือนว่าน้องเขาก็ขึ้นมาเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับไปพร้อมลุย ไปฮะอยู่ไกลพอสมควรเลยนะครับต้องใช้เวลาเดินทางนะฮะ แห่งความยาวไกลนะครับอืมทางไหนวะไปตอนนี้นะครับเราก็ใกล้ถึงแล้วนะครับอีกประมาณสี่ร้อยเมตรนะครับอ่านี่เลยนะอยู่อยู่ในเกาะนะครับไม่รู้ว่าจะมีคนหรือเปล่านะครับเราก็ต้องระวังกันด้วยนะครับโอเคโอเคเดี๋ยวเราจะจอดอ่าขอบขอบแล้วกันนะครับ หรือว่าเราจะบินโฉบเข้าไปดูก่อนนะครับว่ามีคนหรือเปล่า เตรียมตัวเตรียมตัวฮึบจึ๊บจึ๊บลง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 มาแล้วชึบ ลงเลยลงเลยถึงแล้วถึงแล้วเก็บฮอเลยครับ โอเคตอนนี้เราก็ถอดหมวกเรียบร้อยนะครับเพราะว่ามันตอนเช้าแล้วนะฮะโอเคแล้วก็ทำการเก็บตรงนี้เลยนะนี่เราได้เฮโรอีนแล้วนะครับเนี่ยก็จะเป็นก้อนๆแบบนี้เลยนะครับแล้วก็มาเก็บตรงนี้เลยนะฮะอ่ะแป้นๆสีแดงๆนะครับ ชื่อสำหรับใครที่ไม่รู้นะฮะก็มาเก็บได้เลยนะฮะแล้วก็เดี๋ยวผมจะทำการอ่าไปขายนะครับอ่าสอนคุณผู้ชมด้วยนะครับไม่รู้ว่าจะได้เงินเท่าไหร่นะฮะแต่มันอ่าเก็บได้สุดประมาณสิบสองหรือสิบสามอันเนี่ยแหละนะฮะถ้าจำไม่ผิดนะครับ โอเคก็ดูเหมือนว่าอะไรกันวะเนี่ย <laughs> โอเคโอเคเฮ้ยหรือว่าตอนหลังนี้เราหักหลังยิงแม่งทุกคนเลยดีไหมอืมนะครับ ตอนนี้ผมก็ขออนุญาตฟาร์มไปก่อนแล้วกันเนาะ โอเคครับตอนนี้เราก็เก็บกัญชาได้เรียบร้อยแล้วนะครับอ่ะแล้วก็ทำการขึ้นฮอเลยนะฮะแล้วก็เดี๋ยวไปขายตรงไหนวะเดี๋ยวขอดูแผนที่ก่อนนะครับอ่าเฮรินโพเซสก็น่าจะอยู่ตรงนี้เลยนะครับไป อ่าแล้วก็ทำการขึ้นบินเลยนะครับ ไปฮะแล้วก็ต้องบินผ่านอ่าจุดธนาคารด้วยหรือเปล่าวะเออกลัวน่าจะมีคนว่ะ ตอนนี้นะครับเราก็บินมาถึงแล้วนะฮะอ่าแล้วก็ทำการลงตรงนี้เลยนะครับปึ๊บอ่าลงแม่งตรงนี้เลยนะโอ้โหตรงคนพอดีเลยนะครับนี่แล้วก็ทำการมาแปรนะครับตรงนี้เลยนะฮะชึบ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  โอเคแล้วก็ได้มาประมาณอ่าสิบสามอันนะครับอ่าแล้วก็เดี๋ยวไปขายตรงไหนวะอ่าเอ้ยแปลเรียบร้อยแล้วก็ไปขายตรงไหนอ่ะโอเคตอนนี้เราก็แปลเรียบร้อยแล้วก็ทำการขึ้นฮอเลยนะฮะไปตอนนี้เราอยู่ตรงไหนวะตรงนี้ใช่ไหมแล้วก็ต้องบินมาตรงนี้เลยนะครับอ่าไปเพื่อนำไปขายนะครับก็จะสอนเด็กๆน้องๆนะครับวิธีการขายก็ตามนี้เลยนะฮะ ไปต้องมีเฮลิคอปเตอร์นะครับผมบอกก่อนเลยผมไม่น่าพลาดซื้ออ่ารถเลยนะฮะโอ้โหโคตรพลาดเลยนะครับไป เราจะรีบบินไปนะฮะ เดี๋ยวเงินที่ได้นะครับผมจะทำการอ่าขายเอ้ยผมจะแบ่งให้น้องแล้วกันนะครับให้หมดเลยนะฮะเพราะว่าน้องเขาให้ฮอมานะครับเออให้ฮอมานะฮะช่วยเหลือผมนั่นเองนะครับเพราะว่าถ้าผมขับรถมานี่คงแบบลำบากนะฮะ ไม่รู้ว่าน้องเขาจะใจดีขนาดนี้หรือเปล่านะครับหรือว่าเขาจะหักหลังผมก็ไม่แน่ใจนะผมก็ระแวงระแวงอยู่นะฮะ เออตามนี้เลยนะครับตอนนี้เราก็ใกล้ถึงแล้วนะฮะ อีกประมาณ หนึ่งพันสองร้อย กว่านะครับ โอเคตอนนี้เราก็บินมาถึงแล้วนะครับโอ้โหเป็นตอนกลางคืนพอดีเลยนะฮะอ่ะแล้วก็จะลงจอดตรงนี้เลยนะครับปั๊บอ่ะแล้วก็วิ่งเข้าไปในบ้านกันนะครับเพื่อนำไปขายนั่นเองนะฮะ โอเคทำไมมันมืดจังวะเดี๋ยวขออนุญาตใส่หมวกก่อนนะครับอ่ารับซื้อเฮโรอีนนะครับอ่าได้เท่าไหร่เนี่ยวะอ่าก้อนละเก้าร้อยนะครับโอ้โหเรามีตั้งสิบสามเนี่ยปึ๊บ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 อ่าแล้วก็ได้มาแล้วนะครับเป็นเท่าไหร่วะโอ้เยอะนะฮะเดี๋ยวเราแบ่งเงินให้น้องก่อนนะครับอ่ามาเอาเงินมาเอาเงินอ่าพี่ให้หมดเลย โอเคตอนนี้ผมก็ให้น้องอ่าเงินน้องเรียบร้อยนะครับไปเดี๋ยวเราก็กลับไปที่ spawn กันนะครับ โอเคตอนนี้เราก็กลับมาที่ safe zone อ่าหรือว่า spawn เรียบร้อยแล้วนะครับอ่าเราต้องหาที่ลงจอดก่อนนะฮะ จอดแม่งตรงกลางเลยดีไหม <laughs> มันใช่ที่จอดปะวะเนี่ยเออจอดไปก่อนนะฮะอ่าลงตรงนี้แหละอึ๊บอ่าโอเค ก็ถึงแล้วนะครับโอเคครับก็ไปบ้างครับสำหรับเซิร์ฟแนว Arma สามหรือแนว roleplay นะฮะก็ทำการอ่าหาเงินทำฟาร์มนะครับต่างๆนานานะครับหรือว่ามีอาชีพต่างๆเยอะแยะเลยนะครับสำหรับใครที่ชอบเซิร์ฟแนวแบบนี้นะครับก็ลืมอ่าเข้ามาเล่นกันเยอะด้วยนะครับก็สำหรับคลิปนี้ผมก็ต้องขอตัวลาคุณผู้ชมไปก่อนเลยนะครับถ้าเกิดใครชอบเนี่ยก็อย่าลืมกดไลค์กด subscribe ใจผมเป็นฟ้าสิ่งใหม่จาก RAP'TUM Gamer เช่นเคยโอ้ยการ part หน้าจะตามดูบ๊ายบายกัน จุ๊บจุ๊บ
เราลองมาคบกันดูไหมเหนื่อยใจเมื่อไรก็แค่พักแค่อยากจะเรียกเธอที่รักถ้าเธอไม่ว่าอะไรเราลองเป็นแฟนกันดูไหมให้ฉันคนนี้เป็นที่พักแค่อยาก